เรื่องทองอ่ะ ใครที่ <laughs> สายเทรดทองก็ยินดีด้วยแล้วกันนะฮะ ใครสายเทรดทองเนาะ ถ้าคุณดูกราฟปีอ่ะผมว่ายินดีด้วย เพราะคุณดูจริงๆเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากเห็นไหมตั้งแต่ปีที่แล้ว year year by year มันขึ้นมาเกือบ สอง เท่าเห็นไหมจาก สองพันแปด จนถึง สี่พันสี่ร้อย เนาะ แล้วก็มันขึ้นลงรู้สึกว่า สองถึงสาม วันนี้ลงเหลือ สี่พันสองร้อย คือที่ผมขำอ่ะ คุณดู mentality ของคนส่วนใหญ่นะ พอราคาทองลงปุ๊บ แห่กันไปร้านทอง แล้วก็ไปซื้อ อย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยที่อื่นก็เป็น not my business แล้วกันนะ ผมแค่รู้ว่าผมไม่ซื้อฮะแต่ซื้อเพื่อการออมเงินแล้วว่ามันก็น่าจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่านี้ แล้วทุกวันนี้ที่มันขึ้นอ่ะ ขึ้นเพราะอะไรก็เนี่ยเนี่ยตั้งแต่เนี่ยแต่สัก สาม เดือนที่แล้วอ่ะมันขึ้นแบบผิดปกติมากเห็นไหมสองพันยี่สิบสาม ช่วงนี้ช่วงนี้นิ่งๆอ่ะไม่นิ่งๆ แต่ว่าพอพอช่วงตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบห้าเนี่ยขึ้นแบบผิดปกติมาก ทั้งทั้งที่ตามข่าวแล้วกันตามข่าวประเทศไทยคุณดูแล้วกัน วันนี้ก็มีคนแห่กันซื้อทองเต็มไปหมดเลยพี่ผมว่าตั้งแต่ สอง วันที่แล้วแหละ ก็มีมีคน speculate เนาะเขาก็บอกว่ามันมีคนปั่นทองขึ้นไป พอคนปั่นทองขึ้นไปเสร็จปุ๊บคำถามคือเวลาเขาปั่นทองเข้าไปอะราคามันขึ้น พอตอนนี้เขาขายเขาขายรอบแรกก่อนพอเขาขายเสร็จปุ๊บคำถามคือเงินไปไหน ย้ำนะผมไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้หรอกทองมันจะขึ้นอีกไหมที่แน่ๆคือเขาได้กำไรเยอะแล้ว แล้วถ้าเขาได้กำไรเยอะเจ้าก็ต้องก็ต้องเท แล้วเจ้าจะเทไปไหน ความเสี่ยงของใครของมันเนาะครับ